มาหาเก็บมะระก่อนทุกคนไม่ใช่วายหมดแล้วหรออันนี้เป็นถั่วลิสงพันธุ์ใหญ่นะคะเนี่ย อันนี้ยังไม่เปิดมุ้งนะคะเพราะมันยังไม่มีเวลามาทำเลยเนาะทุกคนเนาะยังไม่ได้เปิดเลย หญ้าก็เต็มอยู่เลยค่ะ ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่ตั้งแต่กลับเมืองไทยเนาะแต่ฝั่งนู้นน่ะดาหญ้าแล้วเนาะปลูกไว้สามแถวเนาะ อุ้ยมะระ มะระสงสัยวายแล้วค่ะไม่เห็นมีลูกเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยเป็นมะระเกิดเองนะคะทุกคนเนี่ย คือดูสิ อันนี้ดูไม่ผิดหรอกค่ะก็คือสวนผักนี่แหละค่ะทุกคนแต่ว่ามีแต่หญ้าเพราะว่ากลับเมืองไทยเนาะ ไม่ได้มาดูแลแต่ว่าผักบุ้งดูดิทุกคนปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิ งามมากเลยตอนตอนที่กลับไม่ใช่เหลือแค่ สามสี่ต้นเองหรอแล้วทีนี้เขาก็แพร่กระจายเนาะคล้ายๆก็แตกกอไหมทุกคน ผักบุ้งแตกกอค่ะยิ่งเด็ดยิ่งแตกเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาสามวันดูสิงามมากเลย อันนี้ถั่วลิสงที่อันนี้อันนี้แบบไม่คุมนะคะไม่ได้คุมมุ้งเนาะ กระต่ายป่ามากินไปเยอะเลยค่ะก็เลยเกิดไม่กี่ต้นนะคะตรงเนี้ยแต่ว่าที่คุมมุ้งอ่ะจะงามจะสูงด้วยอันนี้ยังไม่ได้รื้อออกเนาะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นู่นอีกตรงนู้นน่ะใส่ปุ๋ยแล้วก็คือตรงนี้เอ้ยตรงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันแต่หมายถึงว่าอะไรนะดายหญ้าออกแล้ว <laughs> หลงคำเบาจ้ะทุกคน ปุ่นน้องฮัดจังเอาน้องฮัดจังมาน้ำค่ะมือนี้ ขึ้นสวนมาน้ำแม่จ้ะปุ่น น้องฮัดจัง มีมาลาบ้าละฮัดจัง จะเก็บมาลาไปให้เพื่อนคนไทยค่ะเพราะว่าตัวเองกินเบื่อแล้ว แบ่งปันเพื่อนข้างบ้านโอ้ยเหลืองหมดแล้ว เหลืองแล้วมีบ่ล่ะหน่วยมาลานี่ คิดว่าน่าจะวายแล้วนะคะทุกคนขึ้นมายังไม่เจอเลยเนี่ย มีแต่ยอดมะระค่ะ วันนั้นขึ้นมาดกเกินวันนี้ไม่มีสักลูกเลย ไม่มีเลยจ้ะอันนั้นก็จะกู้กอตะไคร้กอนี่งามงามดูทุกคน เนี่ย ดูดิ งามมากเลยกอตะไคร้กอนี้อันนี้เป็นต้นกุ้ยช่ายหรือผักแป้นเด้อทุกคนผักแป้นอันนี้เป็นผักแป้นป่ากินได้คือกันค่ะเขาจะเกิดเองทุกปีค่ะทุกคน อยู่ตามทางญี่ปุ่นก็จะหลายหลายผักแป้น อุ้ยอันนี้เป็นดอกแล้วทุกคนเนี่ยกินกับซาซิมิอร่อยเนี่ยโอบ้านะกินกับซาซิมิเนี่ย เป็นดอกเดี๋ยววันนี้จะเก็บไปกินพอดีจะออกบ้านไปกินข้าวนอกบ้านเนาะ ดูดิเป็นดอกเต็มเลยอันนี้เป็นกล้วยป่านะกล้วยป่าไม่มีดอกไม่อะไรนะ ไม่มีกล้วยมีแต่ใบเนาะ ปลูกไว้ใช้ใบนี่ดูดูดิ อันนี้ต้นโอบ้านะคะเนี่ย โอ้เป็นดอกเต็มเลยเดี๋ยววันนี้จะเก็บไปให้ร้านอ่าอิซากายะเนาะร้านปลาดิบเนาะ แล้ว ออกเยอะเลยเนี่ย ถ้าแก่ก็จะแข็งนะคะทุกคนประมาณนี้กำลังดีเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเอาไปขายได้เงินเยอะนะเนี่ยดูดิ ส่วนมากก็จะแบ่งให้กันกินนี่แหละทุกคน โอ้ย ดูดิ มืดค่ำแล้วจ้าก็จะเก็บนี่ไปเนาะจ้ะโอบ้าเนาะค่ะถูกขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บใบยอดอะไรเขาเรียกมิเนาะ มิโอบ้านะคะ ทุกคนเนี่ย หอมหอม หอมมากเลยเอาไปกินกับป่นกินกับลาบก็อร่อยนะคะ ทุกคนหอมมากอุ้ยฝนตกฝนตกรีบก่อนค่ะ บ๊ายบาย